วันนี้มีประเด็นที่หลายคนเนี่ยรับทราบแล้วก็บอกว่าเป็นประเด็นใหญ่เป็นข่าวใหญ่นะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารค่ะทันทีที่คุณพ่อของน้องชมพู่ทราบว่าศาลอุทธรณ์ภาคสี่มีคำพิพากษาเพิ่มโทษจำคุกลุงพลเป็น ยี่สิบหก ปีท่าทีของคุณพ่อน้องชมพู่เป็นอย่างไรไปดูภาพกันค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังคำตัดสินแล้ว รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ท่าน ผู้พิพากษา ภาคสี่ ได้ ให้ความเป็นธรรมของ น้องชมพู่ครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆครับ
นี่เป็นความรู้สึกจากใจของคุณพ่อน้องชมพู่นะคะหลังรับฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ที่พิพากษาเพิ่มโทษจำคุกนายชยพลหรือลุงพลที่พาตัวน้องชมพู่ออกไปจากบ้านพักหมู่บ้านกกอกที่มุกดาหารก่อนจะพบว่าน้องเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเหตุการณ์เกิดขึ้นปีหกสามค่ะขณะที่คุณแม่สาวิตรีแม่น้องชมพู่ก็ดีใจไม่ต่างกันแม่บอกว่าลูกได้รับความเป็นธรรมแล้วส่วนสาเหตุที่ศาลมีการพิพากษาเพิ่มโทษเป็นเพราะมองว่าเป็นการเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลค่ะ
ก็จะแตกต่างในในในข้อหาในข้อหาที่ศาลลง แล้วก็โทษที่หนักขึ้น เดิมทีรวมสรุปก็คือ ยี่สิบ ปี ตอนนี้เป็น ยี่สิบหก ปีนะครับศาลชั้นต้นลงประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ลงว่าเป็นการกระทำดังกล่าวของจำเลยที่หนึ่งหรือลุงพลนั้นเป็นเจตนาฆ่าครับ
ขณะที่คุณพิทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามตำรวจหนึ่งในชุดคลี่คลายคดีนี้บอกว่าหลักฐานสำคัญคือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ข้อเท็จจริงสอดคล้องกับสองข้อหาสำคัญข้อหาแรกคือพรากผู้เยาว์ตำรวจมีพยานยืนยันได้ว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม ลุงพลพาน้องชมพู่ออกจากบ้านไปโดยที่ผู้ปกครองไม่ทราบพาขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟไม่ได้เตรียมอาหารน้ำดื่มขึ้นไปเลยครับถัดมาหลังจากนั้นหนึ่งวัน สิบสอง พฤษภาคมลุงพลกลับลงมาจากเขาเพียงลำพัง
อืม
ส่วนผลการชันสูตรศพของแพทย์ระบุว่าน้องชมพู่เสียชีวิตระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภาคมจากการขาดน้ำและอาหารจึงทำให้เข้าข่ายความผิดที่สองคือฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาเพราะรู้อยู่แล้วว่าอย่างไรน้องชมพู่ต้องเสียชีวิตครับ
ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการก่อเหตุนั้นตำรวจไม่สามารถระบุได้ค่ะเนื่องจากลุงพลให้การปฏิเสธแต่จากกระแสข่าวคาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของลุงพลและครอบครัวของน้องชมพู่ค่ะ
ครับตอนนี้คดีเป็นชั้นอุทธรณ์แล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องสู้ต่อในชั้นฎีกาและล่าสุดเนี่ยวันนี้ลุงพลนอนคุกนะครับเนื่องจากว่าทางทนายความของลุงพลเนี่ยนะไปยื่นศาลฎีกาพิจารณาขอประกันตัวไม่ทันภายในเวลาราชการก็เลยต้องนำตัวลุงพลไปควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ